สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับทิศพันธ์นะครับวันนี้ตามเลขแม่กุลมาฝากแฟนๆช่องนะครับ เดี๋ยวจะดูตัวเลขแม่กุลนะก็ได้เลขตัวไหนครับ
หมวกบูชาถูก
เดี๋ยวขอดูเลขแม่อีกรอบเด้อ
ใจ
แม่ เดี๋ยวขอดูเลขแม่
อ๋อดูไปเถอะเลขแม่
หลายรอบแม่เนี่ยต้อง
ว่าหันกันนางนี่
เนี่ยนี่ครับเลขแม่กุลนะครับฟันธงแน่ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ
สามดอกค่ะ
ชัดๆเลย ฟันธงมาแล้วครับ
ตรงนั้นสามดอก
ดอกจันคือเลขชอบที่สุดนะครับแม่กุลชอบที่สุดก็คือ
นี่นี่นี่ค่ะ อันนี้เอากลับบ้าน ไปจุดที่บ้านสามตัว
แปดเก้าหกแปดเก้าหกกับเก้า
อันนี้จุดปู่ดำนี่จุดปู่ดำแล้วก็สามสามดอก
หกสี่นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เลขรองนะครับ
อันนี้ไปจุดที่บ้าน
จ้ะอันนี้คือจุดดอกเดียวนะที่บ้านอันนี้เราวางไว้แท่นพระ
โดยเฉพาะ ดอกจันคือเลขชอบนะครับห้าหกสองนะครับ
เป็นขันห้า เราจุดอันนี้ปู่ดำนี่ปู่ดำ
ล่างก็มีอยู่ หกสองหกสี่แล้วก็
ชุดเดียวสองคนก็ได้ใช่ไหม
ห้าสองนะครับเก้าสองนะครับคุณผู้ชมแต่เลขที่ฮะ
แล้วก็สามดอกจุดเผา
ไหว้ไหว้พระก่อน
เลขที่คำนวณมาก็มีแค่นี้นะครับก็คือ
อันนี้ไหว้ปู่ใช่ไหมเนี่ย
เก้า หก
อันนี้ไปไว้ไปวางไว้ที่บ้านเฉย
หกกับเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นเก้าเก้าก็ได้นะครับคุณผู้ชมเนาะ
แต่จุดอันนี้อันเดียว
อ่าตัวเลข
นะครับหรืออาจจะเป็นหกหกก็ได้นะครับสี่ห้าสองสอง
เรา อันนี้ไหว้ปู่
ปู่ดำเนี่ย
นะครับมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
แต่ไหว้พระสามดอก
อ่า
ครับ
สามดอกตัวเลข อันนี้ก็บูชา อยากได้วัตถุมงคลประจำวันเกิด
อ๋อมีประจำวันเกิดด้วยเนาะจ้ะ
กับขันห้า ขันห้า มีนี่จิ้งจกสองหางมาจากพม่า
โอ้
มีจำกัดมีน้อย
มาจากไหนแม่
มาจากพม่าจากลาว
อืม
อ่า
บูชาเท่าไหร่นะครับบอกเขาเลย
สั่งมาเป็นร้อยแต่ได้แค่สิบตัวไม่มีหายาก
อ๋อ
บูชาก็ไม่แพงห้าร้อยเก้าเก้า
อ๋อห้าร้อยเก้าเก้า
ไม่มีนอกจากคนรู้เท่านั้น ด้านค้าขายด้านโชคลาภ
อ๋อกับ ครับเนี่ยครับก็ นี่โรงทานมาจากไหนเนาะครับ
จากทุ่มรัดครับ
นะครับ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
โอ้ครับผมโอ้โชว์หน่อยประชาสัมพันธ์หน่อยโอ้เต็มหม้อ
ครับ
โอ้หม้อใหญ่เลยฮะเนี่ยผมเปิดดูหน่อยครับอู้ เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่เนี่ย
บะหมี่เกี๊ยวครับผม
มีเกี๊ยวเนาะ
ไก่สีบะหมี่เกี๊ยวครับ
บะหมี่เกี๊ยว
ครับ
เกี๊ยวเงินเกี๊ยวทองเกี๊ยว โอ้โหถ้าถ้าใครไม่มีใครเกี่ยวข้องก็มาเลยถ้าจะได้เกี่ยวโชคเกี่ยวลาภมาหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยโอ้ยอร่อยอร่อยหอมเลยเนี่ย ยังไม่ปรุงเครื่องเนี่ยอร่อยแล้วเนี่ย
ครับ
เจ้าโฆษณาร้าน
อืม
คิวแล้วนี่คิวแรก
บอมร้านอยู่แต่ละ
อ๋อโฆษณาคือ
คิวแรกแล้วนี่อยู่ไหนเจ้าคิวสองเออตีตามคิวจ๋าต่อต่อกันต่อ
เนี่ย
อันนี้ร้านอยู่สารคามอันนี้ร้านอยู่
ต่อ
ไม่เอาไหม
อยุธยา
อันนี้อยู่ใส่กันเนี่ยร้านอยู่ใส่
ต้องมาอยุธยา
อันนี้ร้านสารคามจ้าอันนี้ร้านอยุธยา
อยุธยาโอมาคนละร้านดิ
ขอให้ขายดีๆขอให้รวยขอให้
พี่น้องกันจ้า
เอาพี่น้องกัน
รวย
ญาติเพื่อญาติกัน ความญาติพี่น้องจ้า
ครับ หลวงปู่สวงท่านบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ทานยิ่งยิ่งมา
ช่องไหนค่ะ
อ๋อคุมทรัพย์พญานาคจ้า เอ่อ ยูทูบ กินกดไปเจอเลยเมื่อกี้ถ่ายทอดสดรอบหนึ่งแล้ว จ้า คิดพันนะครับ
ต่อแถวแล้วนี่
เนี่ยคุณผู้ชมครับ
ต่อแถวเลยเด้อ
โอ้ลอตเตอรี่ก็มาต่อแถวด้วย
จ้าจ้า
เลขที่ออกยังอยู่ไหมเนี่ยฮะ รางวัลที่หนึ่งยังอยู่ไหม
เอา
<laughs>
ไปลงทานเร็ว
เนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะมีโรงทาน อร่อยอร่อยนะครับที่นี่นะฮะก็เรียงแถวเลยนะครับอยากทานอะไรก็มาได้หมดเลยนะฮะเนี่ย
ก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยแซ่บเวอร์
ครับมี อันนี้อะไรบ้างครับเนี่ย
ก๋วยจั๊บกับน้ำมะพร้าวหมดแล้ว
น้ำมะพร้าวหรือน้ำอะไรเนี่ย
เหลือแต่ก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บ อ่ะก๋วยจั๊บครับคุณผู้ชม ก๋วยจั๊บ <laughs> อร่อยอร่อยนะครับก๋วยจั๊บ นี่ครับโรงทานนะฮะ
นี่อะไรแม่กระเซ้าแม่มาร์กไว้เนี่ยขอให้ลูกโชคดี
อ๋อ เลขที่แม่ว่าจะเปิดวัน
เนี่ยเนี่ย
มักสุดๆเลยแม่
อ่าเนี่ย
แม่กุลมักสุดๆเลขตัวไหนครับสาม
แปดเก้าหก ห้าหกสอง
แปดเก้าหกห้าหกสอง
อ่าแล้วก็อันนี้มันเก้าสองนะข้างล่างอะไรก็แทงไป จับเอานี่จับเอาตรงนี้เอาแม่จับได้แค่นั้นแหละ แม่จับมันก็มากเพราะของแม่มีห้าตัวนี่จับเอาเอง
อ๋อ จับห้าตัวไว้
เออจับห้าตัวไปสลับเอาเองได้ ชอบตัวไหน
อ๋อก็มีเก้า มีเก้ามีหกมีสี่แล้วก็ห้าสอง
อ่านั่นแหละเอาไปจับเอา
จะเอาไปจับเอา
บางทีมันดวงใครดวงมันนะลูกอ่า
อ๋อ
อ่ามันมีดวง
แม่รับฝันเองไหม รับฝันเองไหม
ฮะ
แม่ได้ฝันเองไหม
ฝันดิ
ฝันว่าไงแม่คุยรับฝันให้ฟังหน่อย
ฝันนะปู่บอกแม่ว่าเลขแม่มีเข้า อ่า
ฝันว่า
อ่าเลขแม่มีเข้าสองตัวแต่ปู่เพิ่มให้อีกตัวอย่างเงี้ย
ปูเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
อ่าปู่เพิ่มให้อีกตัวแล้ว
ตัว
ไม่เน้นนะให้ไปจับกันเอาเอง
อ๋อ
ไม่เน้นนะจับเอาเอง แม่ก็รู้ละปู่เพิ่มแม่แม่แม่ก็มัก ไม่ดอกจัน
เลข mark ไว้เลย
แม่ mark ไว้
mark ไว้ก็คือห้าหกสองกับ เลขนี้เนาะชัดๆเลย
ชัดเลยดูเอา
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เอาจากของสื่อตรงไหนมาสักที่เลยแม่ไม่มีเวลาที่จะไปดู ของใครมาลอกเลียนแบบอันนี้มาหาแม่โดยตรง มาหาแม่โดยตรงถ้าโชคดีก็ได้กันนะเออสายบุญทั้งหลาย สายบุญทั้งหลาย
ก็มาร่วมบุญกับแม่กุล
ได้ร่วมบุญกันได้ได้สร้างองค์ปู่ดำด้วยกัน
แม่จะแม่จะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
เออค่ะใส่นั้นเลยค่ะ แม่เอาตรงนั้นสามดอก อ่า ค่ะ นี่ก็สามอ่าสามดอกไปไหว้ปู่ขาว ค่ะ ขอให้โชคดีขอให้ทุกคนโชคดีนะ
จ้าแม่มีอะไรจะฝากแฟนๆไหมแม่
ค่ะก็ขอให้โชคดีอะค่ะ
ตัวเลขแม่กุลให้แล้วนะครับตามสัญญาที่บอกว่าจะให้วันที่สิบสามนะครับตอนนี้ให้แล้วนะครับ
เออแม่ก็อยากให้ทุกคนโชคดีเนาะ
เลขแม่กุลครับ
เออเออโชคดี
ก็แคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับ
มีอะไรก็โทรมาหาแม่ได้เนี่ยโทรมาหาแม่ได้จะเข้า
เบิร์ด
วันเกิดวันอะไรก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวขอยกชัดๆเลยเนาะ
แม่เอาสามดอกนี่ลูกเอาสาม
เนี่ยเลขที่แม่คุณ mark ไว้นะครับก็คือ
เออสามดอก
แปด เก้าหกนะครับแปดเก้าหกแล้วก็ mark อีก อีกทีหนึ่งก็คือห้า หกเก้าห้าหกสองนะครับห้าหกสองคุณผู้ชม
แล้วไหว้ปู่ดำ
เลขสวยเนาะ เลขสวยนะครับ แม่แม่แม่อะไรจะฝาก แฟนๆช่องไหมครับแม่
เออก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ถูกหวยกันก่อนลูก <laughs> โชคดีนะ
อ๋อ
มีอะไรจะฝาก
งวดหน้าก็ตามอีกนะครับงวดนี้ถ้าผิดถูกก็ไม่ว่ากันเพราะว่าแล้วแต่ดวงจริงเนาะแม่
โทรมา เพราะเราก็เป็นแนวทางให้
เป็นแนวทางให้
ขอให้โชคดีจับกันเอาเองลูกจับเอา
จับเอานะแม่เนาะ สาธุสาธุเฮงๆรวยๆเด้อแม่คุณเด้อจ้าจ้า
ขอให้โชคดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
กล่าวคำถวาย มหากฐินต่อไป
เดี๋ยวเรามากล่าวคำถวายกฐินพร้อมกัน
นะโมตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมังพันเต
พันเต
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะ กฐินะจิวรานทุสัง
กฐินะดุสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
กฐินะทุสัง
กฐินะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาเกตเหตวา
ปฏิคันหาหิตวา
อิมินา
อิมินา
สุเสนะ
สุเสนะ
กฐินะ
กฐินะ
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
ทั้งบริวารนี้
ทั้งบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงการผ้ากฐิน
จงกรานผ้ากฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าด้วย
แก่ญาติของข้าพเจ้าด้วย
ปู่ขาว ปู่ดำ
ปู่ดำ
ขอให้มารับเอาผลทาน
ขอให้มารับ
ที่ลูกหลาน
ลูกหลาน
และญาติ
และญาติ
ได้อุทิศ
ได้อุทิศ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ครับคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็เป็นการถวาย กล่าวคำถวายเสร็จแล้วนะครับก็เป็นการถวายกฐินนะครับ มหากฐินนะครับ แอดจะทำบุญกฐินเก้าวัดนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ ร่วมอนุโมทนาสาธุกับแอดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและญาติธรรมที่มีได้ โอนปัจจัยมาที่กับแอดนะครับแอดจะเขียนชื่อแล้วก็ใส่กระซองร่วมกันนะครับ ทำบุญกฐินอยู่ประมาณเก้าวัดนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันเด้อนะครับ นี่คือในส่วนของทำร่วมกับ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าทำของเอสจริงๆแล้วนะครับน่าจะเกินเก้าวัดนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ไปทุกที่ก็จะทำทุกที่เลยนะครับ น่าจะเกินเก้าวัดนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมม สัมพุทธัสสะ อิดานิโคพันเต อิดังสัปปริวารังกตินาดุสังสังคาสากตินาทาลาลหากาเลเยวะอุปนัง อิดิเสจกาเลเอวังอุปันเนนะดุเสนากตินาทาโร วัสสังวุฒานังภิกขุนังภควตาอนุญญาโต เยนะอากังคามานาสาสังคาสาปัญจกปิสันติ